ฝนตกนะครับ วันเสาร์ที่ 3 สิงหาคม 2565 สายสีแดงกำลังวิ่งฝ่าสายฝน ส่วนด้านล่างนั้นเป็นรถจาก ฮิตาชิครับ ลากขบวน 32 หรือเปล่า หรือเป็นรถเปล่าขบวน 31 ก็ไม่รู้ ฝ่าสายฝนเช่นเดียวกันครับ นี่มันเที่ยงกว่าแล้วน่าจะ เป็นรถเปล่าหรือเปล่า ตอนนี้ก็ 12 นาฬิกา 33 นาทีครับ น่าจะเป็นรถเปล่า ฝนตกหนักครับที่บางซื่อวันนี้วันเสาร์นะครับ เที่ยงครึ่งแล้ว ฝนยังเทกันกระจาย โอ้ยมองแทบไม่เห็นแล้วครับทางโน้น โอ้นี่ก็ยาวมากเลยนะครับ สุดแล้ว Take Photo ถ่ายไปเรื่อยนะครับ รายงานสภาพอากาศ บริเวณสถานีกลางบางซื่อครับนี่โอ้โหภาพหมุน เร็วไปหน่อย ช้าๆตอนนี้ลงหนักแล้วครับ มองแทบไม่เห็นตึกแล้วนะเห็นนิดเดียวข้างหลัง ปกติเราจะเห็นกันหมดนะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพนะฮะใครที่ออกมาก็เดินทางให้ปลอดภัยไม่เปียกไม่โดนฝนนะครับ กลางวันวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย สวัสดีครับ